สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เราจะมาตอบคำถามที่เกี่ยวกับกฎชุมชนของ YouTube กฎชุมชนของ Google AdSense ให้กับพ่อแม่พี่น้องบางคนที่ถามกันเข้ามานะคะ อาจจะเป็นความรู้ให้กับบางคนที่เข้ามาศึกษาหาข้อมูลนี้ก็อาจเป็นได้ ข้อแรกเนาะ ชั่วโมงลดลง สี่พัน ชั่วโมง ต้องไลฟ์สดเพิ่มเติมถมให้ได้ครบ สี่พัน ชั่วโมงจริงไหม อันนี้สำหรับคนที่สร้างรายได้กับ YouTube เป็น partner ของ YouTube มีโฆษณาเข้าแล้วนะเจ้าคะ ตั้งใจฟังเนาะ เมื่อไรที่คุณผ่านสิ่งเหล่านี้แล้วนะ สร้างรายได้แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งกลับหลังนะ หรือวิ่งถอยหลังไปหาชั่วโมงอีกนะ คุณจะต้องวิ่งหาเหรียญของคุณแล้วนะเจ้าคะ นะ ไอ้ สี่พัน ชั่วโมงเนี้ย มันเป็นของขั้นตอนแรกนะ เอาไว้ให้เขาเถอะค่ะ คุณผ่านสร้างรายได้แล้ว ไม่ต้องไปวิ่งหาชั่วโมงเพิ่มหรอกค่ะ นะ เอาตัวอย่างง่ายๆ เราเนี้ยนะ เหลือ สามพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง ทำไมเราไม่ถูกปิดสร้างรายได้ล่ะ ทำไมเรายังมีรายได้มีโฆษณาเข้าอยู่ล่ะ นะ มันไม่ได้เกี่ยวกันแล้วนะ เกี่ยวกับชั่วโมงของคนที่สร้างรายได้แล้วน่ะ ไม่ได้เกี่ยว คุณจะต้องวิ่งหาเหรียญของคุณ ทำยังไงก็ได้ ให้ช่องของคุณน่ะ มันตัดยอดมาทุกเดือนน่ะ มันมีรายได้ศูนย์แตกนะ หนึ่งเซนก็คือรายได้ของคุณ เออ ไม่ต้องไปวิ่งหาชั่วโมง ไม่ต้องไปไลฟ์ทับถมชั่วโมง ให้มันได้ครบ สี่พัน สี่พัน ชั่วโมงทุกวัน ทุกวัน ปล่อยวางเถอะค่ะ นะ เอาไว้ให้คนใหม่ๆเขาทำกัน คุณน่ะผ่านสร้างรายได้แล้ว คุณวิ่งหาเหรียญของคุณเถอะค่ะ โอเคไหมคะ นะ ไม่ได้เกี่ยวกับชั่วโมงของคุณเลย สำหรับคนที่สร้างรายได้เนี่ย นะ คุณผ่านจุดนั้นมาแล้ว คุณไปวิ่งหาเหรียญของคุณ ทำยังไงก็ได้ ให้คุณน่ะ ตัดยอดมาทุกเดือนน่ะ มันมีรายได้ นะ เออ โอเคไหม มาข้อต่อมานะ ถ้าผ่านสร้างรายได้แล้ว ไม่ได้ไลฟ์สดได้ไหม จะถูกตัดสร้างรายได้ไหม ไม่จำเป็นจ้ะ เมื่อคุณผ่านสร้างรายได้แล้ว คุณไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งกลับไปไลฟ์สดทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ไม่จำเป็นจ้ะ ลงคลิปแทน นะ ไม่มีเวลาไลฟ์สดก็ลงคลิปแทน เอาแค่ว่ามีคนมา support คุณนะ มีรายได้ทุกเดือน เลขศูนย์ของคุณนะมันแตก หนึ่งเซนก็คือรายได้ของคุณนะเจ้าคะ เออ ไม่ต้องไปไลฟ์สดหรอกค่ะนะคุณผ่านสร้างรายได้แล้ว ถ้าคุณมีเวลาไลฟ์สด คุณก็อย่าลืมไปตั้งโฆษณานะเออมันจะได้มีเหรียญเข้ามันจะได้มีรายได้ อย่าให้มันสูญเปล่านะ หรืออยากจะไลฟ์คุยเล่นคุยหัวอันนั้นก็เรื่องของคุณ นะ ข้อต่อมา ติดทำงานหลักไม่มีเวลาไลฟ์สดไม่มีเวลาลงคลิปทุกวัน ลงคลิปอาทิตย์ละ สองคลิปสามคลิปได้ไหมได้แล้วแต่คุณเลย อาทิตย์ละคลิปก็ได้ถ้ามีคนไป support คุณ ถ้ามีคนไป รับชมคลิปของคุณแล้วมันมีรายได้ แล้วตัดยอดมาทุกเดือนเลขศูนย์ของคุณแตก คุณมีรายได้ ได้ไม่มีปัญหาได้หมด นะ คุณจะทำกี่เหรียญกี่เหรียญกี่เซนต่อเดือนก็ได้ขอให้คุณมีรายได้เออที่มันเรียกว่ารายได้อะนะ เขาไม่มีสิทธิ์ไป ตัดสร้างรายได้ของคุณหรอกค่ะนะในกรณีที่ Google AdSense จะตัดสร้างรายได้ของคุณ คือ คุณเพิกเฉยต่อช่องของคุณไม่ลงคลิปไม่ไลฟ์สด ไม่มีรายได้สิ่งสำคัญคือไม่มีรายได้ติดต่อกันอย่างน้อยหกเดือน เขาจะปิดการสร้างรายได้ของคุณแล้วคุณก็ต้องไปวิ่งหาชั่วโมงใหม่ อันนี้นะจริง นะ ตราบใดที่คุณมีรายได้อยู่ เขาไม่มีสิทธิ์ไปปิดช่องของคุณหรอกค่ะถ้าคุณไม่ทำผิดกฎชุมชน นะอย่างร้ายแรง เขาไม่ไปปิดสร้างรายได้ของคุณหรอก ในกรณีของ Google AdSense ที่เขาจะปิดสร้างรายได้ของคุณนั้นน่ะ ก็มีอยู่ว่า คุณเพิกเฉย ต่อช่องของคุณ ไม่มีรายได้ติดต่อกันอย่างน้อยหกเดือนเขาถึงจะปิดการสร้างรายได้ของคุณแต่เขาก็ยังปานีประนอมให้คุณอยู่นะ ห้าเดือนที่ไม่มีการสร้างรายได้ติดต่อกัน เขาก็ยังส่งอีเมลมาแจ้งเตือนคุณอยู่นะ ให้ทำยังไงก็ได้ให้ตัดยอดออกมาแล้วมีรายได้ เดือนต่อไปเขาถึงจะไม่ตัดสร้างรายได้ของคุณ แต่เขาส่ง อีเมลมาแจ้งเตือนคุณแล้วคุณก็ยังเพิกเฉยเดือนต่อไปเขาก็จะปิดบัญชีการสร้างรายได้ของคุณ คุณก็ต้องไปวิ่งหาชั่วโมงใหม่ โอเคไหมเจ้าคะ มาข้อต่อมาสำหรับคนมือใหม่ อยากจะเป็น partner กับ YouTube อยากจะสร้างรายได้กับ YouTube อยากจะเปิดช่องกับ YouTube ทำยังไงอยากรู้กฎชุมชนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมานี่มานี่มานี่ อันดับแรกนะคะ คุณต้องรู้ก่อนว่า คุณอยากจะลงคลิปอย่างเดียว หรืออยากจะไลฟ์สด หรืออยากจะลง Shorts ถ้าอยากจะลง Shorts คุณก็ต้องไป search หากฎชุมชนของ Shorts ว่า ต้องหาให้ได้กี่วิว ต้องหาให้ได้คนติดตามถึงจะสร้างรายได้กับ Shorts ได้นะอ่าทาง YouTube ก็จะมีไลฟ์สด มี stream มีเอ่อ Shorts คือ สาม อย่างนะคะอ่าตรงนี้คุณก็ต้องไปหาดูสำหรับ Shorts เนาะเราไม่รู้เกี่ยวกับ Shorts นะ แต่ว่าเรารู้เกี่ยวกับแบบธรรมดา ธรรมดา basic basic นะที่เราเคยได้ศึกษาแล้วได้แบบทำมาเนาะตัวนี้ก็คือว่า คุณจะต้องหาคนให้ได้ ห้าร้อย คนติดตามภายใน สิบสอง เดือน คุณถึงจะได้โพสต์ภาพในชุมชน หรือไลฟ์สด ตรงนี้เนาะแต่ไลฟ์สดน่ะ สามร้อย คน สองร้อย คน หนึ่งร้อย คนเขาก็ให้แล้วแต่ความพอใจทุกคน อันเนี้ยมันกะเกณฑ์กันไม่ได้ แต่ก็คือกฎก็คือกฎเนาะแล้วก็ step ต่อมา step ที่สองก็คือ หนึ่งพัน คนติดตาม สามพัน ชั่วโมง ภายใน สิบสอง เดือน เขาจะให้สร้างรายได้กับ Super Sticker Super Chat ถ้าเปรียบเทียบบ้านฟ้ากับตอตอก็คือโยนดาวนะ แต่ได้เยอะกว่า โอเคไหมอ่ามาข้อสุดท้ายนะ หนึ่งพัน คนติดตาม สี่พัน ชั่วโมง ภายใน สิบสอง เดือนที่เขากำหนดไว้ คุณจะได้เป็น partner แบบเต็มตัวนะ ได้สร้างรายได้ มีโฆษณา อ่ะตัวนี้นะ แต่ถ้าว่าคุณทำไปแล้วนะ ยังหาคนติดตามไม่ได้เลย หนึ่งพัน คนติดตาม สี่พัน ชั่วโมง เกินเวลาแล้วด้วย สิบสอง เดือน ทำยังไงดี ทำต่อไป ทำจนกว่าจะครบ เดี๋ยวเขาก็จะเชิญคุณให้กรอกข้อมูลสร้างรายได้เองนะเจ้าคะ ไม่ต้องกังวลนะ เป็นกำลังใจให้ ของเราก็ทำมาตั้งนานนะ เราก็ผ่านการสร้างรายได้เหมือนกัน ทุกคนไม่ต้องไป worry อะไร ถ้าทุกคนจะดูเวลาจริงๆจังๆ คือเข้าไปหลังบ้าน เฮ้ย ไม่ใช่เข้าหลังบ้านเรานะ เออ เข้ามาหลังบ้านเราเตะออกนะ เข้าหลังบ้านของ YouTube นะ ก็เข้าไปศึกษาดูว่าเข้าหลังบ้าน YouTube เข้ายังไง โอเคป่ะ อ่ะ นะ ตรงนี้เราก็หวังว่าที่เราแชร์มาที่เราตอบคำถามมาจะเป็นประโยชน์ให้กับบางคนที่เข้ามาศึกษาหาข้อมูลนะ ว่าคนนี้พูดมาอย่างเงี้ยจริงไหมจริงไหมจริงไหมนะ เออ ก็ศึกษาจากเราด้วยก็ไปศึกษาหาใน Google ด้วยนะ Google นะของแท้ทุกคนนะ เอาเป็นว่าของ Shorts เนี้ยเราไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลอย่างแน่ชัด เราไม่บอกนะคะว่ากฎชุมชนเขาเป็นยังไงสำหรับ Shorts เนาะเออถ้าใครจะลง Shorts อย่างเดียวก็ได้ มันก็สร้างรายได้ได้ แต่คุณต้องไปศึกษาหาข้อมูลกฎชุมชนของ Shorts ดูนะว่าคุณจะต้องคนติดตามเท่าไหร่ได้กี่วิวเอ่อได้กี่นาทีอย่างเงี้ยนะไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาขอให้ผ่าน